โอ้ยน่ารักจัง อยู่ที่ตลาดครับ <coughs> ทางจะไปมหาสารคาม ตลาดแวงนาง มหาสารคาม อำเภอเมืองมหาสารคาม ติ่งติ่งเอ่อชานเมือง ชานเมืองของมหาสารคาม แวงนาง ถ้าเราขับไปนิดนึงก็เป็นอำเภอวาปีปทุม ความคลาสสิกของตลาดที่นี่ครับ จังหวัดมหาสารคามครับ ผมซื้อน้อยหน่าถุงละ ถุงละห้าสิบบาทมาสองถุงร้อยหนึ่ง แท้ๆเลย มีสุกด้วย ขายโดยคุณป้า ห้าสิบบาท ถุงละห้าสิบบาท สองถุงร้อยหนึ่ง ตลาดแวงนาง มหาสารคามครับ อืมอืม ปลาทูสี่สิบบาท เราจอดรถริมทางเดินเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ยาก ตลาดแวงนางของ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ในบ่ายแก่ๆนะครับ โอ้มีผักมีไก่ผักสดๆนะครับ พุทราสามสิบห้าบาท โอ้แท้ๆเลย มีปลาทูมีพืชพันธุ์กำลังตั้งตลาดครับ พี่น้องประชาชนมาเยอะมากครับ ตลาดแวงนางมหาสารคาม ไป ตลาดแวงนั่ง วายแวงนั่งนะครับ แวงนั่ง โอเค บรรยากาศครับ ริมถนนเลยครับ จอดรถง่ายๆครับ ขนมครกครับ อยู่ตรงตลาดแวงนั่งแท้ๆ เขาปรุงสดๆเลยโห น่ากิน สถานี บขส วาปีปทุมมหาสารคาม ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ หลังออกพรรษาได้ไม่กี่วัน แดดแรงมากครับในเวลาที่ สี่โมงเย็นครึ่ง